เฮ้ยยืน ยืน เตรียมตัวน้อยไง ตัวน้อยเตรียมจานน้อยไหม เตรียมจานน้อยกับซ้อน เตรียมให้เบิด
จานหน่อยก็สอนใส่เราบาท
บ้าตัวน้อยแม่ ไง ต้อย
เอ้ยไพ่เราจะเป่าบัดนี้
ไอ้ไม่ใหญ่ไม่เป่าหมากๆซะแท้
เอ๊ะ
Happy birthday to you.
เอา เอ๊ะกินบอกกิน
อิ๊
ไปเอามีดเอามีดไปเอามีดมาปัด
ว
มีดเอามีดมาปัด
ตัด ไปเอาเมียนมาหมูก็สอ
มีเขามีให้อยู่
ใช่ไหม
600ปานนั้นบ่มีมีดตีแมงเลยแหล้ว
ไปเอาจานมา ไปเอาจานมา
เออ จานน้อยจานน้อย ให้เมียก่อน
บ่แม่นไปใหายแท้น้องละบ้า
ให้เมียก่อนให้เมียก่อน
ตัดแบบไหนมันมาเฮ็ดนาน้องมันเด้อ
แบ่ง
ตัดบ่เป็น ตัดผ่ากลางแม่
บอกผู้อ้วนมา
ต้อย ต้อย ต้อยไม่ปลาเอื้องเอิ้น ละบ้าวอยากเห็นหน้า
โอเค
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
เอาเงิน
วันนี้วันเกิดคุณแม่ ย้อนหลังแม่ยิ้มนะ
ไว้หน่อย
อัดวิดีโอ
แล้วเขาบอก
อัดวิดีโอ
เดี๋ยวถาวัน
เอาหมู